มะ
สวัสดีพี่น้องทำเห็ดด้วยกันทุกคนนะครับ ฝากร้านเล็กๆไว้ในไว้ในดวงใจสักร้านนะครับ อาณาจักรเห็ดบุญส่ง สนใจอุปกรณ์ทำเห็ดเชื้อเห็ด ติดต่อได้ที่ ศูนย์ เก้า เจ็ด สาม ศูนย์ หก เก้า ห้า ห้า สี่ ครับ โอนจริงส่งจริงไม่ต้มแน่นอนครับ อาณาจักรเห็ดบุญส่ง ศูนย์ เก้า เจ็ด สาม ศูนย์ หกเก้า
ที
ห้า ห้าสี่
วา อัตทังวา
ใครสนใจอยากทำเห็ดหรือแนะอยากให้แนะนำวิธีการทำเห็ดมาเลยครับ
ปัททังวา เอหิเอ หิ อาคัจฉ
วิธีการทำผมแนะนำให้ฟรีเลยครับ
ยะ อิติ
กรุณาโทรมา
อิมา
ศูนย์ เก้า เจ็ดสาม
นะมา
ศูนย์หก เก้าห้า
มิหัง
ห้าสี่ มีอุปกรณ์ทำเห็ดทุกชิ้น
พุทธ
ทุกอย่างเลยครับ
อะอุ นะโม
ครับผม
พุทธายะ
ขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านด้วยครับ
วิระทะโย
สวัสดีครับ
วิระโกนายัง วิระหิงสา วิระทาสี